จ๋าอันนี้ว่านสี่ทิศฮอลแลนด์นะ จะออกดอกบ่อยๆ ออกดอกทั้งปีอ่ะ ออกดอกเรื่อยๆอ่ะ ต้นนึงออกแล้วออกอีกไม่เหมือนว่านสี่ทิศไทยนะ วิธีการแพ็คส่งนะ เราเห็นดอกสั้นแค่นี้ใช่ไหมเราใช้กระดาษแค่นี้วัดแบบนี้ได้ไหมเนี่ยวัดเนี่ยวันนี้ยาวกว่ากระดาษกระดาษยาวกว่า ส่งแบบนี้ได้ไหม เห็นไหมกระดาษสูงกว่านี้ได้ไหมไม่ได้จ้ะ เพราะว่าถ้า2 คืนไปถึงลูกค้าปุ๊บไม่ได้นะ อย่างนี้ไม่ได้เด็ดขาดทำแบบนี้ไม่ได้เด็ดขาดจ้ะ เพราะว่า2 คืนเนี่ย น้องอยู่แค่นี้นะ ถ้า2 คืนปุ๊บน้องจะขึ้นไปอีกประมาณแค่เนี้ย เนี่ยแค่เนี้ย ส่งอย่างนี้เราต้องใช้กระดาษยาวประมาณนี้เนี่ยให้เผื่อมาถึงประมาณนี้จ้ะ ถ้าไม่งั้น2 คืนที่ค้างอยู่กับขนส่งอะดอกมันจะไปตำตรงนี้และทำให้ช่อดอกหัก ทำไมรู้ล่ะรู้ เพราะว่าโดนเคมไปแม่จ๋าที่รับไปเขาบอกว่ายายพิน ดอกที่ยายพินส่งมาว่านสี่ทิศเนี่ยดอกมันคืนนึงมันจะขึ้นประมาณเนี่ยแค่นี้น่ะ ของช่วงดอกอะ ถ้าเราวัดแค่นี้ปุ๊บเราม้วนม้วนม้วนส่งไปแล้วตัดกระดาษสั้นปุ๊บไม่ได้นะจ๊ะดอกมันจะไปค้ำเนี่ยค้ำข้างบนที่เราปิดแล้วจะทำให้ดอกหักไม่กล้าทำแรงกลัวดอกร่วง เราต้องเผื่อไว้เนี่ย ถ้าขนาดนี้ปุ๊บเราต้องเผื่อแบบนี้เลยนะเผื่อให้มาถึงอย่างนี้หรือสุดนี่เลยจ้ะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่า ต้นไม้ที่เราส่งไปเนี่ยมันจะเสียเวลาระหว่างเดินทางหรือเปล่า อาจจะคืน2 คืนหรือ3 คืน หรืออาจจะฉุกละหุกกว่านั้น มันอาจจะเกิดอะไรขึ้นเราไม่รู้ไง เราต้องเผื่อไว้และกระดาษที่ห่อต้องใช้กระดาษแข็งมาก อย่างนี้นะแข็งมากอย่างนี้นะถ้าเป็นกระดาษอ่อนๆได้ไหมไม่ได้นะจ๊ะต้นไม้มันจะล้มง่ายจ้ะ แล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะคลิปหน้าจ้ะ